ชิมดิคะเป็นไงคะ โอเค station ในการตำส้มตำของฉัน
ไปกรีดทำไมอ่ะ ไม่ได้
มันต้องมีหนมไหม
ผู้กำกับแบบเซ็กซี่เนาะชุดเนี่ยเนาะ
กระดูเนี่ยเสื้อ
โอ้
ล่องแรกเลย
โห
คน
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือปู กับ ก้ามกุ้งค่ะนี่แม่ของฉันไปหามานี่คือตัวเขาเรียกเคฟิตปะ
ใช่
ตัวมันเป็นแบบนี้อันนี้กล้ามเป็นแบบนี้นะทุกคน กล้ามอร่อยมากไว้กล้ามอยู่นี่ เรามีผู้ร่วมรายการคือ น้องจุ๊มหมิง เดี๋ยวเราจะมาตำเลยนะคะ
อืม
เอาเผ็ดมากปะ
นิดนึง
นิดนึงเหรอ
อืม
เอาเป็นตำอะไรคะตำปลาร้าใช่ปะ
ใช่
ใส่ผงนัวปะ
ใส่
ปกติเราจะไม่ใช้นะคะทุกคนแต่วันนี้คุณแม่ของฉัน
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ลอย
เออเดี๋ยวไม่ลอย เท่าไหร่ดีเท่านี้พอไหม เพราะว่ามันคือผงวิเศษเราอย่าไปคิดอะไรมาก
เออ อืม
ดูมา อ่า อันนี้คือผู้กำกับของเรานะคะอยู่ตรงนี้
<laughs>
นิดนึง แค่นี้นิดนึง
กล้าจะทำด้วยกว่าแน่นอน
ไม่มีมะเขือเทศ
บัว
อันนี้เป็นน้ำมะนาวสดนะคะแต่คุณแม่ฉันบีบใส่ขวดไว้ เพิ่มความเปรี้ยว ไม่เอาตำอะไรตำปูใช่ปะตำปูใช่ปะ ตามมันเหรอ
ตำก้ามกั้ง ปูเดี๋ยวใส่ทีหลังได้
อ่าตำก้ามกั้งนะ
แม่ใส่ครึ่งคน
อื
อีนั่นอืมแกจะทำกันนี่
ม
<laughs> น้ำลายไหล
น้ำลายแตกอ่ะ
เออน้ำลาย
นัว
พอ
พอแล้วเหรอ
อืม อืมอร่อย
อร่อยมากเลยอะ
น้ำลายจะไหล
แม่ฉีกฉีกปูเลยปะ
เดี๋ยวแม่ชี้ให้แกชี้
ทำไม
ฮะ
ก็ฉีกเลยเลย
เริ่ม
แม่จะกินไหม
กิน
เออ แม่จะฉีกทำไมหนูก็ฉีกให้เนี่ย
อืม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพาเออ
ไม่ต้องขาย เราใส่ปูแป้นของเราลงไปนะคะ น่ากินไหมคะ ขอชิมก่อนนะคะทุกคน
<laughs> แม่ครัวกินก่อนทุกที
อืม
<laughs> อืม
อร่อย
แกกินซะน้ำน้ำลายฉันไหล
มา แม่มาชิม ชิมดิคะเป็นไงคะ รสชาติ
อืม
อืม
ดังดังใจ
ได้ดังใจ อร่อยใช่ไหม
อืม
รสชาติเป็นไงอันนะแกะกินปูสิปูกินกิน
อร่อยอร่อยหวาน
กินปูกินกั้งอืม
หวานอมเปรี้ยว
เธอกินรสเดียวกับฉันใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม อ่ะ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 
อื
อืม
ม
<laughs> โอเค
อืม